สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนพวกเราอย่านิ่งดูดาย ศึกโควิดเข้ามาแล้วเราจะใช้การรบอย่างไรครับหลักการรบเนี่ยมันมีเชิงรุกเชิงรับและหน่วยสนับสนุนสามอย่างนะครับรุกรับสนับสนุน ไอ้พวกสนับสนุนเนี่ยพวกสายสบงสายเสบียงทำอาหงอาหารไปอะไรก็ทำกันไปนะนักรบของเราที่เป็นฝ่ายตั้งรับคือพวกทีมสาธารณสุขทีมแพทย์ก็เหนื่อยแล้วตอนนี้ทีมรับมันเหนื่อยแล้วทีมเสบียงก็ได้แต่ส่งเข้าไปทีมจิตวิทยาก็สวดมนต์กันเข้าไปครับทำไปเถอะไอเนี้ยทำไปแต่ขอเติมเพิ่ม เราจะ counter attack นะครับเราจะ รุกกลับไปที่โควิดเราจะสู้กับมัน มันมีอาวุธเยอะแยะเวลารบกันเนี่ยอาวุธที่ไปจัดการโควิดมีอะไรบ้างนะในเชิงรุกนะในเชิงรุก ยู วี โอโซน nano silver อันนี้กันระดับระดับหนึ่งนะเชิญชวนครับช่วยกันมาประดิษฐ์ฮะไม่ต้องรอสั่งออนไลน์จากต่างประเทศแล้วพี่ขอเชิญนักประดิษฐ์ไทยทุกคนนะเยาวชนทุกคน นะเรียนหนังสือไปสอบเอนทรานซ์ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับมาประดิษฐ์กันฮะประดิษฐ์เครื่อง ยู วี โอโซนศึกษากันให้ลึกเลยมันฆ่าเชื้อโรคได้อย่างไร วิกฤตโควิดคราวนี้ได้เรียนวิทยาศาสตร์ได้เรียนฟิสิกส์กันเต็มที่แล้วคราวนี้ ลุยประดงประดิษฐ์ทำกันไปเนาะ เปิดบ้านรับแดดร้อน นะเอากระจกกระจกส่องเข้ามา ยู วี เข้าบงเข้าบ้านทำกันไปให้หมดเลยนะครับนี่คือเราจะมาสร้างอาวุธเชิงรุกกัน ตามหลักของการต่อสู้กับเรื่องพวกนี้มีสามระดับระดับใหญ่คือภาครัฐซึ่งอืดอาดชักช้าก็เป็นก็เป็นอย่างเขาอยู่แล้วก็ว่าเขาไม่ได้รัฐเขาก็ทำเต็มที่ของเขาแล้วล่ะแต่เรารอเขาไม่ได้ระดับบนเนี่ยคือภาครัฐระดับรองลงมาคือชุมชนโรงเรียนราชการหน่วยงานห้างร้างบริษัทอย่านิ่งดูดายมาช่วยกันออกแบบช่วยกันประดิษฐ์เราจะเอา ยู วี โอโซน nano silver หรือออกแบบเครื่องจัดการเชื้อทุกชนิดค้นนี่ครับ Google อะไรก็มีค้นอ่านสปงสเปคมีหมดเลยมันอันตรายไหมมันปลอดภัยไหมไอ้ ยู วี โอโซนพวกนี้ศึกษามาลึกๆอย่าโวยวายอย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ด นักวิชาการก็ลงมาประดิษฐ์ลงมาทำอย่าเอาแต่จี้จับผิดเขามาทำนักวิชาการลงมาทำ แล้วพอพวกเรานักประดิษฐ์ทำเสร็จนักวิชาการก็เขียนสิคราวนี้ก็เขียนก็ได้หน้าได้ไปก็เอาไม่ว่ากัน ทำทุกคนแผ่นดินมันแย่ขนาดนี้แล้วอย่านิ่งดูดายออกมาลุยออกมาลุย รัฐบาลใช่ไหม ชุมชนห้างร้าน ตัวเราข้างล่างก็ไม่ต้องนิ่งดูดายระดับล่างสุดคือตนเองพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่ถูกต้องศึกษาสมุนไพรไทย ปลูกผัก ที่คอนโดคอนโดไม่มีที่เลยก็เรียนรู้ศึกษาใน YouTube มีสอนเยอะแยะอย่าอยู่นิ่งๆปลูกอะไรได้ปลูกเข้าไปกระชงกระชายฟ้าทลายโจรปลูกมันเข้าไป เรียนรู้กันเข้าไปคงครูอาจารย์ทั้งหมดข้อสอบเอนทรานทั้งหมดไปที่โควิดให้หมดเลยทำยังไงนะเรียนรู้กันทุกภาควิชา ใครเรียนจิตวิทยามาจิตวิทยาจะออกมาช่วยได้ไงพงพระช่วยกันสวดมนต์ช่วยกันดึงความดีกลับเข้ามาเลิกต่อว่าใครชั่วใครเลวแล้วไม่เอา นะครับเราจะจุดตะเกียงดีกว่าด่าความมืด มองแต่ข้อดีดึงข้อดีทุกคนมีเป็นคนดีหมดไอ้ที่ไม่ดีช่างหัวมัน เพราะอะไรเพราะไอ้พวกปีศาจโควิดพวกนี้มันกินความเกลียดความโกรธเป็นอาหาร แต่ถ้าเรารักกันเราเป็นนักสู้ กระเจิงกระจายหมดเลยนะครับ พวกนักร้องนักแสดงนักดนตรี ช่วยกันแต่งเพลงฮะนักโฆษณาทำอะไรที่มันปลุกใจปลุกความรู้สึกไม่ใช่ไปกลัวโควิด ปลุกใจสู้ได้รวมพลประดิษฐ์อุปกรณ์ประดิษฐ์เครื่องมือประดิษฐ์น้ำยงน้ำยาช่วยกันออกแบบสถาปัตย์มาช่วยออกแบบให้มันสวยๆนักการ์ตงนักการ์ตูนเขียนปลุกปลอบใจ ตอนนี้เราหงอกลัวโควิดกันอย่างนี้เลยหงออย่างนี้เลยครับรัฐบาลเขาก็เหนื่อยหมอเขาก็เหนื่อย เราจะช่วยชุมชนชุมชนรวมตัวกันนะครับ ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่มาปรึกษาใครมีความรู้อะไรก็ทำ ลุยเชิงรุกเชิงรับเชิงสนับสนุนเชิงจิตวิญญาณ ทำมันทุกอย่างที่ทำได้ไม่ว่าจะเป็นภาคชุมชนหรือภาคส่วนตัว ลุยครับ มีอาวุธอะไรหยิบออกมาให้หมดนะครับเพื่อสู้กับโควิดสู้กันไปเพื่อให้คนที่ข้างหลังพวกหมอพวกหมอจะได้ผ่อนแรงบ้าง สู้นะครับ คิดแต่เรื่องดีๆตั้งสติใช้ปัญญา รวมใจกันใครประดงประดิษฐ์อะไรมาก็มาแสดงเลยครับขอบคุณมากครับ